มาฝึกทำโจทย์แนวอายุในTGAT2กันเถอะครับ ไปลุยนะครับ โจทย์ข้อนี้เนี่ยเขาว่าอย่างไงนะครับ โจทย์ข้อนี้บอกว่าปัจจุบันเนี่ยทุกคนครับเทมมีอายุเป็น 4 เท่าของพุทธนะครับ ทีนี้ในอีก 14 ปีข้างหน้าเนี่ยเทมจะมีอายุเป็น 2 เท่าของพุทธนะครับ โจทย์เลยต้องการอยากจะรู้นะครับผมว่าอีก 5 ปีข้างหน้าเนี่ยเทมจะมีอายุเป็นเท่าไหร่ทุกคนครับ โจทย์แนวนี้อยากให้เราเขียนแผนผังที่พี่จะเขียนต่อไปนี้เราได้เข้าใจง่าย ๆ แล้วก็รู้ว่าไปต่ออย่างไงเนาะอ่ะเนื่องจากว่าพี่ก็จะมีอายุปัจจุบันนะครับ กับมีอายุเมื่อ 14 ปีข้างหน้าโอเคปะอ่ะเอาแบบนี้แล้วกัน อันนี้เป็นอายุเทมนะครับ แล้วก็อายุของพุทธ ทีนี้ทุกคนครับ ถ้าสมมุตินะเขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเทมมีอายุเป็น 4 เท่าของพุทธใช่ไหม ถ้าเกิดว่าพุทธมีอายุ x ใช่ไหม เทมก็ต้องมีอายุ 4x จริงไม่จริง ถูกไหมครับ เพราะเทมมีอายุเป็น 4 เท่าของพุทธ ทีนี้ในอีก 14 ปีข้างหน้าต้นครับอ่ะ 14 ปีข้างหน้าอายุเทมก็จะเพิ่มขึ้น ถูกไหมครับ ก็จะกลายเป็น 4x บวก 14 เช่นเดียวกันพุทธก็ต้องเพิ่มขึ้น คงไม่มีใครอายุเท่าเดิม ถูกปะไม่มีแน่นอนนะครับ ทีนี้ต้นครับในอีก 14 ปีข้างหน้าเนี่ยนะ เทมจะมีอายุเป็น 2 เท่าของพุทธ แสดงว่าสิ่งที่พี่ได้จากตรงนี้ได้อะไรอ่ะสิ่งที่พี่ได้จากตรงนี้คืออะไรครับ ก็คืออายุของเทมนะครับคือ 4x บวกกับ 14 เนี่ยจะเป็น 2 เท่าของอายุพุทธจริงไม่จริง เราก็แก้สมการสมกึกเลยด้วยครับแก้เลย อันนี้รอมาก่อนเนาะ 4x บวก 14 ส่วนตรงนี้เอา 2 คูณแจกและคูณแจก 2 คูณ x ก็จะกลายเป็น 2x 2คูณ14 เป็น 28 ใช่ไหมครับ จากนั้นลองย้าย 2x มาลบออกจาก 4x เหลือ 2x ใช่ไหม 14 ย้ายไปลบจาก 28 เหลือเท่าไหร่ปูดเหลือ 14 แสดงว่า x ของเราคือ 7พอเราได้ x เป็น 7 ทุกอย่างน่าจะจบแล้วเพราะอีหยัง เพราะว่าตอนนี้แสดงว่านะครับแสดงว่าตอนนี้ปัจจุบันนะย้ำว่าปัจจุบันเทมอายุเท่าไหร่อะครับในเมื่อ x มันเป็น 7 เทมเนี่ยนะครับอายุปัจจุบันเป็น 4x นั่นหมายความว่าเทมก็ต้องอายุเท่าไหร่ครับอายุ 4 คูณกับ x คือ 7 7 4 28 ถูกไหมครับ ใช่ไหมส่วนพุทธอายุ x พุทธก็อายุ 7 ปีไงถูกไหมครับทีนี้เขาบอกว่าในอีก 5 ปีข้างหน้าอีก 5 ปีข้างหน้าเทมจะอายุเท่าไหร่ปัจจุบันเทมอายุ 28 งั้นอีก 5 ปีข้างหน้าอีก 5 ปีข้างหน้า อายุของเทมต้องเป็นเท่าไหร่ครับก็ต้องเอาอายุปัจจุบันก็คือ 28 ของเทม ไปบวกกับ 5 คำตอบคือ 33 ปีซึ่งเป็นอายุของพี่ตอนนี้นี่ นะครับแอบบอกอายุด้วยโอเคไหมครับฝึกฝนและนำไปใช้อาจจะเจอในTGAT2ก็ได้ครับโจทย์แบบนี้ยอดฮิตด้วยนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์และฝากติดตามพี่ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ